สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่เกม New Born นะครับผมเป็นเกมแนวแบบ shooting นะครับผสม story ผมซื้อเลยดีกว่า
ได้เนี่ย
เอาแบบเท่ๆนะครับไอ้ยา จัดไป เราได้แล้วนะครับ คือเอาง่ายๆว่าต้นมันเป็นแบบเขาเรียกว่า ทดสอบอะเนาะปืนมันก็จัดของให้เราเต็มอะเราก็เอาเต็มที่อะได้หมดอะสดชื่นแน่นอนนะครับนี่ไง มีหมดนะครับ เราจัดได้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูการเล่นเลยดีกว่านะครับ เราในแมปแรกนะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้ทดสอบอยู่นะครับผม ซึ่งตัวเกมเนี่ยบอกเลยว่ากราฟิกเนี่ยโอ้โห ต้องร้องว่าว้าว สุดยอดมากนะครับ อลังการนะครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ สุดยอดจริงๆนะครับ เล่นกับเพื่อนได้ด้วย แล้วดูภาพสิ โอ้โหภาพแม่งโคตรสวยอะสวยมากอะสวยจริงอะ คือแบบกราฟิกแบบโหดมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องไม่แรงจริงนะครับ ไม่ไหวแน่ๆนะครับผม คือขั้นต่ำเนี่ยผมว่าแรมน่าจะประมาณ4 กิกนะครับ หรือ3 กิกเนี่ย ถ้า2 กิกผมว่าน่าจะมีกระตุกอยู่นะครับ แล้วส่วน CPU ก็น่าจะเป็น Snapdragon ประมาณ 652 หรือ 625 อะไรอย่างงี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าฉากในเรื่องนะครับ เราก็เดินนะครับไป คือมันจะแบบว่าไม่ได้เหมือนเกม shooting ที่แบบว่าเดินมาถึงก็สู้สู้กับเขาเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีแบบบทแบบเดินไปก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเล่าเรื่องไปนะครับ แล้วก็ค่อยไปสู่ของ รูปแบบของการต่อสู้นะครับผมประมาณนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เดินปึ๊บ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 แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เดินอิสระนะครับ มันก็จะให้เดินตามที่เราคลิกนะครับ
Cold even when it's warm. What is the cost?
เห็นไหมครับ เราก็สามารถเดินได้นะครับ แบบ เนียนๆนะครับ ไปแบบเนียนๆ
Tell me, you aren't the
Ravagers.
Those.
I don't know what you go back to the fences.
<gasps>
นี่ครับเราเจอแล้วครับ ตึงตึงตือเดือเดือดึงเอาไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ คล้ายๆ Mad Max นะครับ ที่เราดูเนี่ยหน้ากากหรือตัวละครเนี่ยเราดูแล้วก็คล้ายๆ Mad Max อยู่นะ ตัวเกมผมว่ามันค่อนข้างจะสุดยอดเลยนะครับ เอาล่ะ ก็กระตุกนิดนึงนะครับ ขนาดเครื่องผมยังกระตุกเลยนะ นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เยอะ อันนี้ของจริงแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะไม่ได้แรงเหมือนตอนที่เราเล่น ในช่วงที่เป็น ช่วงทดสอบหรือลองเล่นนะครับ ในตอนแรกนะครับ คือยิงดอกเดียวตายครับ แต่นี่คือของจริงครับ เห็นไหมครับ คือมันค่อนข้างจะสมจริงนะ เวลายิงอะไรเงี้ย ปืนด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดอะโคตรมันอะ ภาพสวยนะครับ ภาพสวยนะ ยิงมัน โอ้โห ครบเลย โอ้โหไอ้นั่นยิงลูกซองอย่างเดียวเลย เหลือคนหนึ่ง headshot headshot มา อยู่ไหนอีกอะ อ๋อเราเจอแล้วเราเจอโอ้โหแม่งยิงใหญ่เลย โอ้โหกระเด็นกระเด็นกระเด็นกระดอนทีเดียวนะครับผมนะ headshot headshot เล็งหัว headshot นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนตัวละครนะครับหรือ อันนี้เราสามารถเก็บของจากใน map ได้ด้วยนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบการผสมผสานแบบระหว่างแบบเป็นแนว action RPG ด้วยนะ shooting อะไรอย่างงี้นะ ก็คือมันจะไม่ได้แบบแข็งๆแบบเราเดินสู้ยิงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจะมีฉากเราในการเก็บของในการ เขาเรียกว่าเข้าสู่ฝั่งนี้อะไรอย่างงี้ครับมันเหมือนแบบความหลากหลายมากกว่านะมันไม่ได้ตายตัวนะ แล้วก็บวกกับเนื้อเรื่องอีกนะครับเป็นเกมออนไลน์ด้วย แต่ผมไม่แน่ใจว่าชวนเพื่อนมาได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนปืนดูนะ อ๋อยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับเรามีปืนเดียวอยู่ ไอ้นี่ก็ยิงลูกซองเดียวเลยเว้ย จะตายแล้วฉีดยาก่อน เราเจอบอสแล้ว ฉีดยาอีกรอบหนึ่งนะครับ ไอ้นี่คล้ายๆไรเฟิลนะครับปืนเรามันจะเหมือนยิงแบบว่า เป็นมันก็เหมือน คล้ายๆลูกซองนั่นแหละนะครับ คือดูเทคโนโลยีไฮเทคนะครับแต่ว่าปืนออกแนวโบราณใช่ไหมครับก็คือมันเหมือนกับว่ายุคนี้เหมือน Mad Max นะครับก็คือโลกตุอุบาทถล่มนะครับมันก็เลยทำให้เกิด กลายเป็นเมืองบ้านป่าเมืองเถื่อนอะไรประมาณนี้นะครับนี่เก็บของได้ เราเมายานิดนึงนะครับต้องกินยา โดบยาก่อนนะครับ ไออะไรเยอะแยะ <laughs> เอาล่ะเราก็ถึงจุดนี้แล้วนะครับ โอเคจบภารกิจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถเปลี่ยนตัวละครที่เราซื้อมาใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน โอเคปลดล็อก ผมว่าเกมนี้น่าจะลง store ไทยหรือไม่ก็น่าจะเป็นภาษาอังกฤษมานะครับ อ๋อ เป็นไรเฟิลด้วยเห็นไหมครับ เราสามารถแต่งปืนได้ด้วยนะครับ อัปเกรดปืนแต่งปืนนะครับ เสริม นี่ครับ มันก็จะเสริมพลังเข้าไปนะครับ เปลี่ยน up level นะครับ เพิ่มความแรงของปืน แล้วนี้ก็เสริมไปเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้จบแล้ว นี่ครับ เราก็จะมีตัวละคร อันนี้เราสามารถใส่ของนะครับเพื่อเตรียมได้ อันนี้เราจะมี2คนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับว่ามันสามารถเปลี่ยนคนได้หรือเปล่านะครับ โอเค ลุยเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือมันจะเป็นออโต้นะครับ คือเราไม่ต้องนั่งกดนะครับ มันก็จะทำการเดินโดยอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ เราสามารถเพิ่มของอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ นี่ครับของ เราสามารถคราฟของได้ด้วยนะครับ แจ่มแจ่มอ๋อ มีการขุดได้ด้วยนะครับ คราฟของแล้วก็มาขุด เกมมันค่อนข้างจะทำให้ดูแบบ ไม่มีอย่างเดียวครับ มันดูหลากหลายดีเนาะ เราไอนะครับ เราเหมือนสูดสารพิษเข้าไปนะครับ ออโต้นะครับ เดินไป อันนี้ก็แมปเดิมนี่ ผมว่าคือเราต้องตายก่อนหรือว่าอะไรอย่างงี้นะครับ มันถึงจะ น่าจะเปลี่ยนตัวนะครับ อ๋อ นี่ไงเราเอาหน้ากากนะครับ ได้แล้ว โอ้โห ท้องเสีย ตดแตกนะเมื่อกี้ อันนี้เรามาเก็บของ อ๋อ นี่ไง โอเค เดินต่อนะครับ ไปไหนต่อ เกมนี้เอฟเฟกต์สวยมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากชอบนะครับ เกมที่เอฟเฟกต์โหดๆนะครับ รับรองว่าโดนแน่นอน โอเค เดินต่อนะครับ คือเราต้องทำภารกิจให้ครบนะครับ ตามที่มันบอกนะครับ โอ้ สู้แล้วครับตอนนี้ เฮ้ย มีสู้แบบออโต้ด้วยครับ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห โคตรแจ่มอ่ะ คือเราไม่ต้องเล่นเองครับ เราสามารถให้มันเล่นแบบออโต้นะครับ โดยใช้ AI ครับ เออว่ะ <laughs> มีบอทด้วยครับ คือเราก็จะสบายแล้ว เราไม่ต้องเล่นนะครับ เราดูมันเล่นดิ <laughs> เออ ง่ายดีครับ ง่ายดี เออ ผมชอบนะ อ๋อ แล้วมันยิงแม่นกว่าเราอีกอะ <laughs> บอทยิงแม่นมากครับ ยิงคือเล็งที่หัวไว้ก่อนนะครับ แต่ปัญหาคือไม่ค่อยหลบนะครับ เราต้องหลบเองนะครับ โอเค เฮ้ย ยิงช้าจัง เดี๋ยวเราช่วยยิงนะครับ โอเค สำเร็จแล้วนะครับ มันจะบังคับสอนอีกไหมเนี่ย แต่ว่าเก้าอี้นั่งเหมือน Devil May Cry เลยอะ <laughs> โอ้โห สุดยอดนะครับ เราชนะแล้ว โอ้โห ตบมือดังๆ เอาละ เราก็จะไปดูในเรื่องของคนกันนะครับ ตอนนี้ นี้เราก็สามารถที่จะแต่งใส่ชุดใส่เสื้ออะไร อัปเกรดอะไรอย่างนี้นะ เราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ อัปเกรดคนนะครับ skill น่าจะมี skill อยู่มั้ง อันนี้ก็ซื้อไปแล้วไง เออ ซื้อมันทุกคนนะรวยรวย <laughs> รวยนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของหน้าตาตรงนี้นะครับ นี่ครบแล้วนะครับ อ๋อ มันไม่ได้ชวนเพื่อนนะครับ แต่ว่ามันเป็นการ เขาเรียกว่า เพิ่มคนนะครับ เพิ่มคนเข้าไป แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเล่นออนไลน์ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าไม่แน่อาจจะมีออนไลน์ หมายถึงว่าเล่นสู้กันอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเกมออนไลน์นะครับ เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ต้องขอฝากเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็สามารถกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็ได้มีเกมใหม่ๆมาก็ได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Won't you please try?